ครับตอนนี้ลุงเกษตรอยู่ที่บ้านไร่ลุงเกษตรครับอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับพาท่านไปดูครับมะนาวพันธุ์ใหม่ครับและนี่คือมะนาวแป้นพวงดกพิเศษครับเป็นมะนาวพันธุ์ใหม่ที่ลุงเกษตรชวนปลูกปลูกแล้วดีจริงๆครับกับมะนาวพันธุ์นี้ครับเป็นลูกผสมระหว่างมะนาวแป้นพิจิตรกับแป้นพวงบ้านแพ้วได้ข้อดีคือผลโตเปลือกบางน้ำหอมเมล็ดน้อยและติดลูกเป็นพวงครับและข้อสำคัญนะครับต้านทานแข็งเกอร์ด้วยนะครับกับมะนาวพันธุ์นี้ครับท่านจะไม่พลาดครับกับการได้กินมะนาวแน่นอนถ้าได้ปลูกมะนาวพันธุ์นี้ครับรับรองดกกันแบบไม่เกรงใจดกกันลืมบ้านเลขที่กันเลยทีเดียวเลยครับกับมะนาวพันธุ์นี้ครับแป้นพวงดกพิเศษครับมะนาวพันธุ์นี้ยังมีข้อดีคือปลูกใส่กระถางใส่ภาชนะปลูกแล้วดกถึงดกมากครับหลังจากปลูกประมาณ สองถึงสาม เดือนก็ติดผลแล้วนะครับตรงนี้แล้วก็ติดผลกันไปยาวๆนะครับเราเรียกกันว่าติดผลทวายหรือติดผลทั้งปีดกดีในกระถางครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งนะครับท่านจะได้กินมะนาวแน่นอนครับจะมีลูกให้กินทั้งปีกับมะนาวพันธุ์นี้ครับแป้นพวงดกพิเศษนะครับท่านใดสนใจนะครับมาซื้อเลือกซื้อต้นพันธุ์ได้ที่บ้านไร่ลุงเกษตรครับอยู่ที่หมู่เจ็ดบ้านหนองกระทุ่มตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีหรือจะให้ลุงเกษตรจัดส่งกิ่งพันธุ์สวยๆถึงบ้านท่านนะครับเราก็มีการจัดส่งถึงบ้านท่านด้วยนะครับแบบไปรษณีย์ด่วนพิเศษนะครับส่งถึงบ้านท่านกิ่งสวยๆนะครับต้นพร้อมปลูกเลยนะครับวันนี้โทรมาได้เลยนะครับเบอร์นี้ครับเบอร์โทรลุงเกษตรครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า ห้า สาม แปดนะครับหรือจะแอดไลน์นะครับมาเบอร์นี้ได้เลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ แปดครับทักไลน์มาสั่งซื้อได้เลยครับรับรองตรงปกแน่นอนครับ กับมะนาวพันธุ์ใหม่พันธุ์ดีที่ลุงเกษตรแนะนำแป้นพวงดกพิเศษเชิญเลยครับ